ชิ้นแรก ดอกกระเจียวค่ะ สวยงามมาก งามจริงๆ เหมาะสำหรับเป็นของฝาก สวยมากๆค่ะ สวย อย่างที่สอง กล้วยไม้ กล้วยไม้ของเราแต่เก่าก่อน สวยงามมากค่ะ กล้วยไม้ สีสดใส ชิ้นที่สาม ดอกหน้าวัวสีชมพูอ่อน ดอกมันไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ใบมันสวยมากเลย ใบนี่สวยสวย เหมาะที่จะเป็นของฝาก ของขวัญ ของฝาก มีค่าทางใจนะคะ พืชพวกนี้เป็นพืชฟอกอากาศค่ะ ดอกหน้าวัวก็เป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมสูงมากนะคะ ในขณะนี้ ชิ้นที่สี่ ดอกไฮยาชิน อันนี้ก็สวยงามมาก จะชอบอากาศหนาวนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้จะมีหลายสีมาก สวยงาม แล้วจะมีกลิ่นด้วยค่ะ กลิ่นอ่อนๆ แต่บางคนที่ไม่ชอบกลิ่นนี้จะรู้สึกเวียนหัว เวลาดอกบานนี่กลิ่นจะโชยมาแต่ไกลเลยค่ะ แต่ความสวยนี่ต้องยกให้เขา ไฮยาชิน เป็นของฝากของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง ต่อไป ต้นปาล์มหมากนะคะ อยู่ที่ไหนก็สวยที่นั่น มายืนคู่กับ ต้นกระเจียว แต่ต้นเล็กๆของมันนี่น่ารักมากนะคะ เป็น พืชฟอกอากาศ ชั้นเยี่ยมอีกอันหนึ่ง ชิ้นต่อไปก็กล้วยไม้อีกนั่นแหละค่ะ กล้วยไม้นี่คือ เป็นที่นิยม ไม่มีที่สิ้นสุด นี่ดอกสีชมพูสวยค่ะ สวยมาก ราคาก็ไม่แพงมากนักนะคะ ชิ้นต่อไป ดอกไม้ เดือนมีนา แมสสแตน หรือว่าสแตนในแมส ชอบพูดกลับกันอยู่เรื่อย จะบานในเดือนมีนาคม อันนี้เขาทำขายมันก็เลยบานเร็วนะคะ สวยมากเลย เขาจัดกระถางได้สวยมากเลยนะคะ เหมาะที่จะเป็นของฝากของ ของขวัญ สวยสวย ชิ้นสุดท้ายของเราก็คือ ดอกกล้วยไม้ของเรานี่แหละค่ะ ดังไปทั่วโลก สวยงามเลย ให้เพื่อนๆชมแล้ว บอกคอมเมนต์มานะคะว่า ชอบ ชิ้นไหนที่สุดนะคะ ชิ้นไหนที่ถูกใจมากที่สุด เขียนคอมเมนต์บอกมาเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ การติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ Madam Kapi Tanner ขอบคุณมากค่ะ